สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะ คลิปนี้อยู่กันในเกม Flyff นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแลกของกิจกรรมใหม่กันนะครับ กิจกรรม Summer Event ควันหลงหน้าร้อนนะครับ ก็กิจกรรมนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็ เขาให้ไปตี monster นะครับ เลเวล 30 บวก เก็บ item นะครับ 2 อย่างก็คือ Parasol Ball Parasol กับ Beach Volley นะครับวอลเลย์บอลนะครับ ก็คือร่มกับลูกบอลนั่นเองนะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ น่าจะอ่านว่า Parasol มั้ง นะครับ โอเค ก็เก็บมา 2 อย่างนะครับ อย่างละ 20 นะครับ ใช้อย่างละ 20 นะครับ ในการแลกกล่อง 1 กล่อง นะครับ NPC ที่จะเอามาแลกของ quest ก็คือจะอยู่ที่เมืองแฟริสนะครับ อยู่กลางเมืองเลยนะครับ อยู่ตรง ไอ้ บ่อน้ำพุตรงเนี้ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับ เดินมาก็จะเจอเลยนะครับ แล้วก็เก็บของมาให้ครบแล้วก็มาแลกนะครับ ของรางวัลที่แลกได้ก็จะเป็นกล่องเนาะที่ผมบอกไปนะแบบนี้ นี่ครับ 2020 Summer Event Box นะครับ กล่องนี้สุ่มได้แฟชั่นนะครับ เป็นแฟชั่น Summer Beach นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปกับ status มาให้แล้วกันนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ นะครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็จะมียาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ยาวิ่งเร็ว ยากระโดดสูงนะครับ กล่องสุ่มที่มีโอกาสได้รับอุปกรณ์ไม้ ก็คือมีกล่องอาวุธไม้เวล1ด้วยนะครับ แบบไม่ผูกติดด้วยนะครับ แบบไม่ผูกติดนะครับ แล้วก็มียา MP 2000 แล้วก็ยา HP นะครับ ธรรมดานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะส่วนหลักๆเลยคือแฟชั่นนั่นเองนะครับ ของกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่านะครับ ผมเตรียมมาทั้งหมด 400 อันนะครับ ก็แลกได้ทั้งหมดประมาณ 20 ชุดเนาะ 20 ชุดนี่ครับ ก็กดวิธีแรกก็คือกดคลิกไปที่ รูปตรงนี้ครับ ของแรกนะครับ กดตกลงทีนึงแล้วเขาจะให้ใส่จำนวนเนาะ เราก็ใส่ไป กดยืนยันครับ เรียบร้อยนะครับ ผมแลกมาแล้ว 20 กล่อง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ ทั้งหมด 20 กล่องนี่แหละ วันนี้ เปิดเลยนะครับ มีร่มด้วยฮะ มีร่มมา 2 อันแล้วนะครับ โอเค ผมได้ร่มมา 2 อัน แล้วก็มี แฟร์ผู้หญิงอันนึงนะครับ นี่ไงที่ผมบอกว่าเป็นแฟชั่นนะครับ ได้มากล่องหนึ่ง Blue Bikini Set นะครับ ผู้หญิง แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Green Trunk Swimmer Set โอ้ อันนี้ของผู้ชายด้วยเหรอ มีทั้งชายและหญิงเลยนะครับ ได้มา 2 ชุดเลย 20 กล่อง นะครับ โอเค แล้วก็มียานะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ เป็นยาโจมตี อันนี้เพิ่มความเร็วโจมตี 20% นะครับ แล้วก็ MP แล้วก็ HP นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ ไปเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ